เมื่อเจอกันกล่าวทักทายสวัสดี สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูอ้อยกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ครูอ้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า รักการอ่าน พอพูดถึงเรื่องการอ่านเด็กๆนึกถึงอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย เราก็ต้องนึกถึงหนังสือใช่ไหมคะวันนี้ครูอ้อยมีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับหนังสือเยอะแยะมากมายเลย มาให้ความรู้กับเด็กๆกัน แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ครูอ้อยมีนิทานเกี่ยวกับหนังสือมาให้เด็กๆฟัง ใครอยากดูนิทานแล้ว ไปกันเลยค่ะ
น้องไข่เจียวตอน 4 วิธีสร้างนิสัยรักการอ่าน การอ่านถือเป็นงานอดิเรกและเป็นวิธีการสั่งสมประสบการณ์และหาความรู้วิธีหนึ่ง
Okay.
คนที่รักการอ่านจะได้เปรียบเพราะว่าการอ่านมีประโยชน์มากมาย เป็นการเพิ่มพูนความรู้รอบตัว เรียนรู้เรื่องภาษา การใช้คำ และความหมายของคำต่างๆที่เราไม่รู้จัก ฝึกสมาธิให้จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน เพิ่มทักษะในการจดจำ และทำให้เรารู้จักการคิดวิเคราะห์ แม้ว่าการอ่านจะมีประโยชน์มากมายเช่นนี้ แต่หลายๆคนก็ยังคงไม่ชอบการอ่าน และมักจะอ่านได้ไม่นานพอ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องไข่เจียวจึงมาแนะนำเคล็ดลับวิธีสร้างนิสัยรักการอ่านให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันค่ะ 1. อ่านเรื่องที่ชอบ การได้อ่านเรื่องที่ชอบจะทำให้เราสนใจและอ่านในสิ่งเหล่านั้นได้นานขึ้น อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆชอบนิทาน ก็ลองเริ่มอ่านจากนิทานก่อน ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ชอบอ่านหนังสือที่มีแต่ข้อความ ก็ลองหาหนังสือในหัวข้อที่เราสนใจ และมีภาพประกอบเยอะๆ จะได้ไม่ดูน่าเบื่อ และสามารถเข้าใจเนื้อหาในหนังสือได้ดีขึ้นจากภาพประกอบ 2. กำหนดเวลาและเป้าหมายในการอ่าน การอ่านถือเป็นทักษะหนึ่งที่ต้องทำการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆลองกำหนดเวลาและเป้าหมายในการอ่านหนังสือระยะสั้นดูนะคะ อย่างเช่น ตั้งเป้าหมายว่าจะอ่านหนังสือก่อนเข้านอนประมาณ 10 นาที หรือต้องอ่านหนังสือ1เล่มให้จบภายใน1สัปดาห์ 3. ชวนเพื่อนอ่านหนังสือเรื่องเดียวกัน ลองชวนเพื่อนๆอ่านหนังสือเรื่องเดียวกันแล้วมาคุยกันหลังจากที่อ่านจบแล้ว การได้พูดคุยกับเพื่อนในเรื่องเดียวกันจะทำให้เราได้ใช้ความคิดวิเคราะห์
Okay.
ทักษะในการจดจำ และการแสดงความเห็น ความเห็นของเราอาจแตกต่างจากความเห็นของคนอื่น และนั่นก็ทำให้เราได้เห็นและคิดถึงในมุมที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน 4. ถ้าไม่สนุกกับหนังสือที่อ่านอยู่ก็ให้เลิกอ่านและเปลี่ยนเล่ม เราจะรักในสิ่งที่ทำได้ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกสนุกไปกับมัน หากหนังสือที่เราอ่านเป็นหนังสือที่น่าเบื่อ ก็ให้เลิกอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วเลือกหนังสือเล่มอื่น เราไม่จำเป็นต้องสนุกไปกับหนังสือที่คนอื่นสนุก เพราะว่ารสนิยมการอ่านของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะการได้อ่านหนังสือที่ชอบและสนุกคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนรักการอ่าน
เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้วชอบไหมคะ สนุกไหมเอ่ยได้รับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือในนิทานกันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวครูอ้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับหนังสือและประเภทหนังสือชนิดหนังสือว่ามีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หนังสือคืออะไร หนังสือคือ การบันทึกข้อความ ความรู้ ความคิด ประสบการณ์ ลงบนแผ่นกระดาษ โดยใช้ถ้อยคำในการสื่อสารให้ผู้อ่านได้รับรู้และเข้าใจ ซึ่งใช้การเขียนพิมพ์หรือเป็นรูปภาพ และนำมาเย็บเป็นเล่ม ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้น เป็นสื่อในการเล่าเรื่องราวต่างๆ และทำให้เราได้รับรู้และเกิดความสนุกสนาน อย่างที่เด็กๆเห็นตัวอย่างอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือนิทานเรื่องลูกลิงเข้าใจเรื่องโควิด ก็เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิด-19 ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของหนังสือกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง องค์ประกอบของหนังสืออย่างแรกนะคะ ก็เป็นส่วนปกนะคะ ปกก็จะมีชื่อเรื่อง และมีภาพประกอบหน้าปกค่ะ ส่วนเนื้อหาด้านในนะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นรูปภาพและเป็นตัวหนังสือค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักประเภทของหนังสือชนิดต่างๆนะคะ หนังสือประเภทแรกก็คือ หนังสือประเภทสารคดี คืองานเขียนที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อเท็จจริง เรื่องเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ ต่อไปนะคะ หนังสือประเภทบันเทิงคดี จะเป็นเรื่องราวที่เขียนถึงหรือแต่งขึ้นโดยมุ่งเน้นถึงความบันเทิงให้แก่ผู้อ่าน เช่นเรื่องสั้นนวนิยาย หนังสือประเภทสิ่งพิมพ์ ก็คือสิ่งที่พิมพ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นกระดาษหรือวัตถุใดๆ ด้วยการวิธีการต่างๆ อันเกิดทำให้เป็นชิ้นงาน มีลักษณะเหมือนต้นฉบับ เช่น หนังสือพิมพ์ หนังสือประเภทต่อไปก็คือเป็นตำรา หมายถึงเนื้อหาสาระของวิชาหรือหลักสูตร มีบทบาทและสาระเนื้อหาที่ชัดเจน เป็นตำราเรียน ประเภทต่อไปนะคะคือวารสาร คือสิ่งพิมพ์ที่เป็นเล่ม กำหนดออกเป็นจำนวน จะสัปดาห์ ระยะสัปดาห์ เดือน หรือรายปี มักมุ่งเน้นเชิงวิชาการ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือนิตยสารนะคะ เป็นสิ่งพิมพ์รายคาบที่ออกเป็นระยะสำหรับผู้อ่านที่มีเนื้อหาหลากหลาย มุ่งเน้นสู่ความบันเทิงค่ะ ต่อไปเรามาดูหนังสือประเภทหนังสือภาพกันนะคะ หนังสือภาพจะประกอบไปด้วยภาพ 80% และตัวหนังสือแค่ 20% ค่ะ ก็หมายความว่าเป็นหนังสือที่มีภาพเยอะกว่าตัวหนังสือ เหมาะสำหรับเด็กๆในวัยอนุบาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่าง เช่นนิทานเรื่องตะล็อกต๊อกแต๊ก เด็กๆก็ลองสังเกตว่าจะมีเนื้อหาที่น่าอ่าน เด็กๆเปิดดูแล้วสีสันสดใสน่าสนใจใช่ไหมคะ ต่อไปการอ่านหนังสือจะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะคะ คือการอ่านรวมกัน การอ่านอิสระ และ การอ่านแบบชี้แนะ แบบที่คุณครูอ่านให้เด็กๆฟังในห้องเรียนนะคะ และการอ่านแบบเล่าเรื่องราวเล่าเหตุการณ์ต่างๆ การเล่าข่าว การอ่านเพื่อความบันเทิง เพื่อความรู้ ต่อไปเรามาดูการทำนิทานนะคะ การทำนิทาน4ช่อง วันนี้ครูจะให้เด็กๆลองทำนิทาน4ช่องเลย ดูสิว่าใครจะทำได้บ้าง ขั้นตอนแรกก็คือให้เด็กๆเตรียมกระดาษ A4 พับเป็น4ช่องเท่าๆกัน แล้วจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพ อะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง วาดภาพเนื้อหาลงไปในช่องค่ะ4ช่องนะคะ เหมือนตัวอย่างอันนี้เลย เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเด็กทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆทำนำนิทานสีช่องเสร็จแล้ว ให้เล่านิทานอัดคลิปวิดีโอให้คุณครูฟังด้วยนะคะ
เด็กๆรู้จักประเภทหนังสือต่างๆกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกันสิว่าประโยชน์ของการอ่านหนังสือมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของการอ่านหนังสือหนึ่งเลยทำให้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราในหนังสือที่เราอ่านสองทำให้เป็นการผ่อนคลายความเครียดสามทำให้เป็นการฝึกสมาธิสี่ทำให้เกิดจินตนาการสร้างสรรค์ต่างๆ เห็นไหมคะว่าหนังสือมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆพยายามอ่านหนังสือแต่เด็กๆบอกว่าเอ๊ะครูอ้อยคะยังอ่านไม่ค่อยได้เลยค่ะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านให้ฟังมาอ่านด้วยกันในครอบครัวนะคะ ช่วยกันอ่านหนังสือ การรักการอ่าน การอ่านหนังสือทำให้เรามีความรู้เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ ดู กิจกรรมกันไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปพบกันในช่วงใบงานหรรษากันค่ะ
ใบงานใบแรกให้เด็กๆระบายสีภาพ รักการอ่านและเขียนตามรอยเส้นประค่ะ ให้เด็กๆฝึกคัดพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก ให้เด็กๆจับคู่ภาพที่เหมือนกัน ฝึกเขียนสระโอพร้อมอ่านออกเสียง นอโอโน บอโอโบ ตอโอโต ถอโอโถ ดอโอโด กอโอโก ยอโอโย ทอโอโท ผอโอโผ มอโอโม อโอโอ ฮอโอโฮ ใบงานต่อไปให้เด็กๆฉีกตัดปะกระดาษและติดลงไปบนรูปภาพให้สวยงามค่ะ ฝึกคัด A ถึง Z พร้อมฝึกอ่านด้วยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ฝึกเขียนตัวเลข1ถึง20 และด้านล่างเป็นการบวกนะคะ ลากเส้นหาการบวกค่ะ ส่วนใบงานนี้นะคะให้เด็กๆวาดภาพนิทานที่เด็กๆชอบมา1เรื่องนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆชอบเรื่องกระต่ายกับเต่าก็ให้เด็กๆวาดภาพกระต่ายกับเต่าค่ะ ส่วนใบงานสุดสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตัวเลขให้เป็นรูปภาพและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะใบงานในสัปดาห์นี้ ถ้าเกิดเด็กๆสงสัยไม่เข้าใจ อยากจะถามตรงไหนสามารถสอบถามผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยนะคะ ถามคุณครูประจำชั้นผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปภาพส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ